ท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชมเรามาดูครับระบบน้ำเราเริ่มทำงานหรือยังนะครับ เช้านี้เราจะรดน้ำด้วยระบบน้ำสปริงเกอร์ นะครับด้วยระบบน้ำสปริงเกอร์ คือตอนเช้าเนี่ย เมื่อคืนเนี่ยฝนตกนะครับทุกคนฝนตกแต่ว่าเราต้องล้างน้ำค้างครับ เราต้องรดน้ำเพื่อล้างน้ำค้างนะครับเพราะเราปลูกพืชแบบผสมผสานนะครับอย่างเช่นผักชี ไทยผักชีลาวแล้วก็ต้นหอมนะครับที่ท่านผู้ชมเห็นตรงหน้านั่นเองนะครับ แล้วก็มี พวกผักอีตูแล้วก็ชะอมนะครับ เราต้องลดให้หมดเลยนะครับ นี่ครับบ้านสวนปลูกพืชแบบผสมผสานครับทุกคนยามเช้านะเนี่ยยามเช้าสดชื่นเสมอ เนี่ย เห็นไหมครับท่านผู้ชม ต้นกล้วยเราก็มี มะละกอเราก็มี แตงกวาเราก็มีแตงกวาเรากำลังออกลูกนะครับท่านผู้ชมทางหน้านู่นเลยครับทางหน้านู่นเลย และตอนนี้เรากำลัง ผสมยาฉีดอยู่ครับบำรุง ฮอร์โมนนะครับทุกคนนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่น้ำก็จะมานะครับน้ำเริ่มมาแล้วนะครับ เพราะว่าเพิ่งลงไปติดเครื่องท้ายไร่นู่นนะครับแต่ท่านผู้ชมจะเห็น เป็นป่ายูคาคือคลองน้ำนะครับคลองน้ำไหลทั้งปีเลยครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดู ว่าผมนอนตรงไหนนะครับนี่ครับผมนอนตรงนี้นะครับโอ้โหบรรยากาศดีมากๆเลยครับทุกคน บรรยากาศดีมากๆเลยเรา ว่างเว้นจากงานเราก็มาทำ บ้านสวนครับเพื่อมาเพาะปลูก สิ่งที่เราอยากปลูกนะครับ ปลูกอะไรครับปลูกต้นกล้วยปลูก พืชผัก ผสม ผสานอย่างเช่นตะไคร้พวกนี้ครับตะไคร้ พืชเศรษฐกิจต่างๆนะครับตลาดมีไว้รองรับ ตลาด ขวัญใจของตลาดเลยครับที่ต้องการพืชผัก แบบนี้นะครับทุกคนนะครับ นี่ครับท่านผู้ชม น้ำมาแล้วระบบน้ำเรามานะครับทุกคนเห็นดูนะครับ เราจะลด ไม่นานนะครับเราจะลดไม่นานประมาณ10 นาทีนะครับท่านผู้ชมเนี่ยแบบลดแบบนี้ทุกเช้าทุกเย็น10 นาทีนะครับ ระบบน้ำเราครับ ระบบน้ำสำคัญนะครับสำหรับ บ้านสวนนะครับบ้านสวนนะครับบ้านสวน หรือว่าบ้านสวนเพื่อการเกษตรนะครับนี่ แจ๋วเลยนะครับทุกคนนี่ครับ ให้ดูรอบๆช้าๆแบบนี้เลยครับ ระบบสปริงเกอร์ เราทำงานแล้วนะครับทุกคน ชุ่มฉ่ำไปเลยครับทุกคน นะครับ จะอัปเดตให้ท่านผู้ชมที่ชอบบ้านสวน ให้ดูอย่างเป็นระยะระยะนะครับทุกคนนะครับ
เสาบ้านเสาเข็ม
นี่ครับ สุดยอดมากๆเลยครับทุกคน นะครับ
ห้องเก็บของ
บ้านสวนวังน้ำเขียวนะครับทุกคนนะครับอากาศไม่ต้องพูดถึงครับ
ก๊อกน้ำ
อากาศดีมากหนาวเลยครับทุกคนหนาวเลยนะตอนเช้านี่หนาวตอนคืนก็หนาวเลยครับทุกคนนะครับ
ระเบียง
ตอนเช้าแบบนี้สดชื่นนะครับทุกคน ได้เห็นผลผลิตของเรานะครับได้เห็นผลผลิตของเรา นี่ครับ อยู่บ้านสวนสบายจริงๆครับทุกคนอย่างนี้เลยครับ มีความสุข ไม่ต้องวุ่นวายในสังคมเมืองครับทุกคนนะครับ เราจะลดแบบนี้ครับทุกเช้าทุกเย็นประมาณ10 นาทีครับ การทำบ้านสวนก็สิ่งสำคัญก็คือแหล่งน้ำครับแหล่งน้ำ
Alarm clock
นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น ชะอมครับเราได้แต่งสาวไว้เมื่อคลิปที่แล้วที่เราลงไปนะครับ แล้วฝั่งนี้ก็เราไปเป็นโรงรถเรานะครับโรงรถนะครับ
ปรับอากาศ
โรงร
Air Purifier
ถนะครับ
Purifier เครื่องฟอกอากาศ
ฝั่งนี้ก็จะเป็น บ้านพักพิง ชั่วคราว สำหรับบ้านสวนนะครับ ไม่ต้องอะไรเยอะมากมายนะครับ ตอนนี้กำลังรดน้ำอยู่ให้ชุ่มฉ่ำก่อนนะครับท่านผู้ชมนะครับ ให้ชุ่มฉ่ำ ผลผลิตเราก็จะได้ออกมาแบบ เต็มที่นะครับ เมื่อวานนี้ก็ได้ลงคลิปเกี่ยวกับการนำผลผลิตในบ้านสวนของเราออกสู่ตลาดครับออกสู่ตลาดนัดให้ท่านผู้ชมได้เห็นกันแล้วนะครับ ท่านผู้ชมใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามรับชมบ้านสวนของเราก็อย่าลืมไปดูคลิปก่อนหน้านะครับว่า ปลูกพืชผักแล้ว ทำการเกษตรแบบบ้านสวนแล้วเอาไปขายที่ไหนนะครับของเรา ได้ทำการถ่ายทำไว้ให้ดูเมื่อคลิปก่อนหน้าแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับ
สองชั้น
นี่ครับพอได้10 นาทีเราก็ปิดระบบน้ำนะครับ
เตียงเด็ก
ก็ทำแบบนี้
กั้น
2 วันลดที
Cupboard
แล้วแต่เราครับแล้วแต่เรา ไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับการทำเกษตรบ้านสวนนะครับ
Curtain
แต่ใช้แบบจะใช้น้ำประปาเราก็มีนะครับน้ำประปาเราก็มีนะครับ จะใช้ไฟฟ้าก็ได้นะไฟฟ้าก็มีนะครับนี่ไฟฟ้านะครับ
เตียง
จะใช้โซลาร์เซลล์ก็ได้แล้วแต่ความสะดวกของ
ไลท์
คนที่เริ่มทำบ้านสวน
ไฟให้แสงสว่างเฉพาะ
นะครับ โอเคนะครับเช้านี้มาอัปเดตคร่าวๆเพียงเท่านี้ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับทุกคน โอเคครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับสวัสดีครับทุกคน ถึงเวลา ฉีดพ่นให้ฮอร์โมนพืชผักแล้วครับทุกคนนี่ครับ ก็จะพ่นไปอย่างนี้ทุกแปลงเลยนะครับ พ่นไปทุกแปลงเลยนะครับ ให้ฮอร์โมนนะครับให้ฉีดฮอร์โมนนะครับ เป็นอย่างนี้เลยครับ พ่น ทุกร่องเลยนะครับทำอย่างนี้ทุกร่องเลยนะครับ ถึงเวลาให้ฮอร์โมนแล้วนะครับทุกคนนะครับ กับบ้านสวนของเรานะครับนี่ บรรยากาศยามเช้า ก็ให้ฮอร์โมนแต่เช้าเลยครับทุกคนนะครับหลังจากที่เรา รดน้ำล้างน้ำค้างแล้วนะครับเราก็ จะให้ฮอร์โมนนะครับ โอเคนะครับ เราก็จะ ฉีดฮอร์โมนแบบนี้นะครับ ให้ฮอร์โมนแบบนี้อย่างสม่ำเสมอเลยนะครับทุกคน โอเคนะครับ โอเค